คุณผู้ชมคะแม้ว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะเป็นรัฐบาลที่เรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกิจอาจจะอยู่ได้ไม่ยาวนานนักนะคะแต่ก็เชื่อว่าหลายคนมีความคาดหวังตั้งความหวังว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้เหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าทางแกนนำรัฐบาลเองก็เล็งเห็นในจุดนี้เราก็เลยเริ่มได้เห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะวันนี้คิดยกกำลังสองชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยประเด็นนี้กันกับดรสมเกียรติตั้งเกียรติวณิชประธาน TDRI ค่ะ เราเริ่มเห็นแล้วนะคะว่ามีบางอย่างที่ต่างจากรัฐบาลก่อนหน้านะคะอาจารย์
ครับข้อแตกต่างที่สำคัญนะครับและคิดว่าได้เสียงตอบรับจากประชาชนค่อนข้างดีก็คือการที่รัฐบาลมีคนนอกครับคำถามที่อยากชวนท่านผู้ชมมาคิดกันนะครับก็คือทำไมจึงเป็นข่าวดีที่รัฐบาลมีคนนอกครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไมคนนอกไม่เป็นภาวะปกติสำหรับประเทศไทยในระบบ
อืม
การเมืองไทยนี่ครับ
ถ้าเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะตอบแทนหลายคนได้เหมือนกันว่าก็ที่ผ่านมาเรามักจะได้เห็นคนการเมืองหน้าเดิมๆที่เข้ามาเป็นผู้บริหารแล้วก็เวียนกันไปในทุกๆรัฐบาลเลยนะคะ
ครับทีนี้สิ่งที่คนดีใจกับคนนอกนะครับและทำให้การฟอร์มรัฐบาลอนุทินเนี่ยนะครับได้รับเสียงตอบรับดีก็คือการที่ประเทศนะครับมีปัญหาลุมล้อมเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
และปัญหามันยากต้องการผู้เชี่ยวชาญต้องการคนที่มีความสามารถ
ค่ะ
ต้องการนักบริหารมาแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีเสียงตอบรับดี
อืม
รอบนี้เกิดขึ้นได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุทางการเมืองที่รัฐบาลอนุทินเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยพรรคประชาชนพรรคสีส้มยอมโหวตให้แต่ไม่ไปเข้าร่วมในคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นจึงมีโควต้าเหลืออยู่เอามาจัดสรรให้กับคนนอกได้แล้วคุณอนุทินและคณะก็คงเห็น
ค่ะ อืม อา ค่ะ
โอกาสตัวนี้ก็เลยตั้งคนนอกเข้ามาประชาชนจึงตอบรับมาด้วยดีเลยครับ
อืม และทีนี้คนที่เข้ามาเนี่ยก็เริ่มได้เห็นชื่อแล้วด้วยก็รู้สึกว่าเอ๊ะเอ่อดูแล้วก็เป็นที่ยอมรับด้วยนะคะ
จริงๆแล้วรัฐบาลคนนอกนะครับจะเรียกว่าเป็นของที่มีอยู่กับสังคมการเมืองไทย
ค่ะ
ก็มีมานะครับแต่ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
อ๋อ
เช่นรัฐบาลเปรมเรียกได้ว่ามีเทคโนแครตมีคนนอกมีมืออาชีพเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็คือรัฐบาลอนันต์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลอนันต์สองนะครับจนสื่อบางแห่ง
อืม
เปรียบเทียบว่าหรือรัฐบาลคุณอนุทินจะคล้ายกับรัฐบาลอนันต์สอง
อ๋อ
ก็คือเป็นรัฐบาลคล้ายๆกับ รักษาการชั่วคราวเพื่อจะเตรียมการเลือกตั้งยุบสภาครั้งใหม่นะครับ
ยุบสภาค่ะ
สองสมัยนี้มีความเหมือนกันก็คือมีคนนอกเข้ามานะครับทีนี้ก็คงมีจุดอ่อนจุดแข็งนะครับของการมีคนนอกเข้ามาเทียบกับการที่มีรัฐมนตรีเป็นคนการเมืองซะเอง
อืม ค่ะ
มือการเมืองนะครับที่เป็นรัฐมนตรีนะครับจะมีจุดเด่นก็คือมีความยึดโยงกับประชาชนเพราะท่านต้องออกไปพบกับประชาชนท่านก็จะเข้าใจปัญหาและมาจากการเลือกตั้งประชาชนเพราะฉะนั้นจะมีฐานความชอบธรรม
อืม ค่ะ
และจะช่วยทำให้เวลาต้องไปทำเรื่องยากๆเช่นผ่านกฎหมายต่างๆพวกนี้นะครับท่านอยู่ในสภาท่านก็จะช่วยรัฐบาลได้นี่คือข้อดีของการมีมือการเมืองอยู่นะครับ
อืม
แต่มืออาชีพหรือว่าเทคโนแครตนะครับก็มีจุดเด่นที่สำคัญที่บางทีมือการเมืองช่วยไม่ได้
ค่ะ
ก็คือมีความรู้ความสามารถสูงมีประสบการณ์บริหารจัดการมาเพราะฉะนั้นจะช่วยแก้ไขปัญหายากๆได้ครับ
อืม
ระบบการเมืองที่ดีจึงต้องมีส่วนผสมที่พอเหมาะระหว่างมือการเมืองกับมืออาชีพครับ
อืม อืมก็ต้องมีปนๆกันบ้างหมายถึงว่าทำงานร่วมกันนะคะแต่ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันกับคนที่เป็นคนนอกแล้วเข้ามาในระบบการเมืองนะคะ
ครับถ้าจะวิเคราะห์วิจัยดูนะครับว่าทำไมการเป็นคนนอกจึงไม่ใช่เรื่องปกติในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในช่วงหลังๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คงต้องมาดูระบบการเมืองแบบรัฐสภาของไทยนะครับ
อืม
ระบบรัฐสภาก็คือระบบการเมืองที่ประเทศไทยใช้อยู่นะครับประชาชนนะครับไปออกเสียงเลือกผู้แทนราษฎร
ค่ะ
แล้วผู้แทนราษฎรจึงไปเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างที่เพิ่งโหวตกันไปในสภานะครับจึงจะได้นายกมาหลังจากนั้นนายกก็จะตั้งคณะรัฐมนตรี แต่ว่าถ้าเกิดนายกตั้งคณะรัฐมนตรีโดยเอาคนนอกเข้ามาเยอะๆนะครับก็จะเจอโจทย์อยู่ตรงที่ว่าเดี๋ยวเสียงไม่พอในรัฐสภาเพราะพรรคการเมืองที่มาร่วมเป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอาจจะไม่ยกมือให้เพราะฉะนั้นนายกก็ต้องเกรงอกเกรงใจบรรดาพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลและการที่นายกรัฐมนตรีนะครับไม่มีหลักประกันว่าจะอยู่ในตำแหน่งครบวาระ
อืม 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 ค่ะ
ก็อาจจะถูกล้มเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นการมีเสียงในสภาจึงเป็นเรื่องจำเป็นการเอาคนนอกเข้ามาจึงเป็นเรื่องยากครับ
อืม อืมเป็นรัฐบาลผสมที่จะต้องไปพึ่งพาเสียงจากคนนู้นคนนี้นะคะค่ะ
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับคือระบบประธานาธิบดีนะครับก็จะเป็นระบบที่แตกต่างจากระบบรัฐสภาก็คือประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน
ค่ะ อา
ในขณะเดียวกันรัฐสภาก็มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเหมือนกันสองอำนาจนี้จึงมีความเสมอภาคกัน
อืม
ประธานาธิบดีก็สามารถเลือกสรรคนนะครับมาเป็นคณะรัฐมนตรีเอามืออาชีพมาได้ตามความพอใจของตนเองและคิดว่าใครเก่งก็ตั้งคนนั้นและประธานาธิบดีมีวาระอยู่ตายตัวไม่สามารถถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่เสียชีวิตเจ็บป่วยก็จะอยู่กันครบวาระนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นนะครับระบบที่จะทำให้ได้มืออาชีพเข้ามาคือระบบประธานาธิบดีแต่ระบบประธานาธิบดีไม่ใช่ระบบที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับการเมืองไทย
ค่ะ
ซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับเพราะฉะนั้นระบบของไทยจึงยังต้องเป็นระบบรัฐสภา
อืม
แต่จะมีระบบรัฐสภาที่ออกแบบให้ได้มืออาชีพเข้ามาได้ครับ
ค่ะมันจะทำยังไงดีคะทำยังไงให้สามารถเลือกคนที่เหมาะสมมานั่งด้วยได้
ก็คงมีสองโจทย์ใหญ่นะครับมาดูในปัจจุบันว่าทำไม
ค่ะ
รัฐบาลโดยทั่วไปนะครับไม่ค่อยได้มืออาชีพเข้ามาก็มีสองสาเหตุครับสาเหตุแรกก็คือระบบเลือกตั้งนะครับทำให้เกิดพรรคการเมืองจำนวนมากพรรคเล็กพรรคน้อยเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะเป็นผสมหลายพรรคมากเวลาทำงานอะไรไปนะครับยากที่
ค่ะ อืม
จะหาเหตุผลว่าทำไมมันทำสำเร็จไม่สำเร็จ ส่วนใหญ่ก็จะโทษว่าเราอยากจะทำแต่พรรคร่วมไม่ช่วยเรา
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
ก็แปลว่าถ้าเกิดบริหารประเทศไม่สำเร็จก็ไม่ต้องรับผิดชอบสักเท่าไหร่ เพราะมีคนให้โทษแต่ถ้าเป็นระบบแบบสองพรรคนะครับ
ค่ะ
คล้ายๆอย่างประธานาธิบดีนะครับ ในอเมริกามีเดโมแครตมีรีพับลิกัน ใครบริหารประเทศเจ๊งครั้งต่อไปก็ไปเลือกพรรคอื่น
ค่ะ
ความรับผิดชอบมันก็จะชัดเจนนะครับ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือการที่รัฐธรรมนูญปัจจุบันนะครับ แม้จะมีข้อดีหลายอย่าง แต่ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้นายกรัฐมนตรีไม่ค่อยเข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะมีอำนาจต่อรองเทียบกับบ้านใหญ่
อืม
หรือกลุ่มก๊วนของสสนะครับ ไม่ค่อยได้ต้องเกรงอกเกรงใจ เพราะฉะนั้นจะหวังว่าได้มืออาชีพมาจะยากมาก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเห็นรัฐบาลนะครับที่มีมืออาชีพในสัดส่วนที่สูงขึ้น ผมคิดว่าทางออกคือการแก้รัฐธรรมนูญครับ ในประเด็นแรกก็คือต้องทำให้ระบบเลือกตั้งได้พรรคการเมืองจำนวนไม่มากเกินไป
อืม
จะได้เกิดความรับผิดชอบขึ้น
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือเพิ่มอำนาจนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
โดยการลดอำนาจล้นเกินขององค์กรอิสระ เช่นอำนาจตีความว่าอะไรคือจริยธรรม
อือฮึ
ซึ่งทำให้นายกรัฐมนตรีอย่างน้อย สองสาม คนเนี่ยหลุดจากตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
และการที่รัฐธรรมนูญทำให้ยุบพรรคการเมืองง่ายนะครับ ส่วนนี้เองก็ทำลายเจตจำนงของประชาชน ถ้าประเทศไทยนะครับอยากได้รัฐบาลที่มีความชอบธรรมด้วย
อืม
ผลิตผลงานได้ด้วย ก็ต้องมีส่วนผสมของฝ่ายการเมืองกับมืออาชีพ โดยการแก้รัฐธรรมนูญอย่างที่เสนอเนี่ยครับ
อืม นั่นเป็นรัฐบาลในฝันเลยนะคะ ที่หลาย ๆ คนคงจะต้องการเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย เราก็คงจะต้องมาฝ่าฟันอย่างที่อาจารย์บอกหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ
และถ้ามองไปข้างหน้านะครับ เราจะเห็นว่ามันมีโจทย์ยากๆนะครับ
ค่ะ
เช่นสงครามการค้านะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม
เอ ไอ แล้วก็ปัญหาอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งต้องการความรู้ ต้องการความสามารถในการบริหารให้แก้ปัญหาสำเร็จ เป็นความหวังกับประเทศให้ได้นะครับ วิธีจะทำแบบนี้ได้ต้องมีมืออาชีพ ถ้าจะมีมืออาชีพ นายกต้องเข้มแข็งนะครับ ไม่ใช่นายกเป็นเบี้ยล่างของบรรดาบ้านใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องแก้รัฐธรรมนูญครับ
อืม ต้องแก้รัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกับระบบรัฐสภาบ้านเรา
ครับ ที่มีนายกเข้มแข็งด้วยครับ
ค่ะ ค่ะขอ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ